เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามากดไลค์ให้กดแชร์ให้ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ แบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับ เราเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์อีกในหนึ่งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้ในการสะสม คลิปนี้ EP นี้ขอเน้นย้ำเน้นเตือนกันอีกครั้งนะครับ ใครมีเหรียญนี้ดูในกระเป๋าดูในกระปุกออมสิน ครูโด่งเริ่มต้นที่เหรียญละ 10,000 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ เริ่มต้นที่ 10,000 บาทต่อ 1 เหรียญ รับรองว่าไม่ได้น้อยไปกว่าที่อื่นหรือว่าจุดอื่นๆเลย ที่อื่นก็เริ่มต้นเช่นนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครมีนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากดูเพียงแค่ปีพ.ศ.เท่านั้น มีติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือว่ามาที่ดูข้อมูลตรงนี้นะครับ มา QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ก็ลองดู สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาใช้คำว่าเริ่มต้น 10,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับ เพราะว่าผลิตมาเพียงแค่ 1,000 เหรียญ แต่เหรียญนี้ก็อยู่ในระบบหมุนเวียนเยอะเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีเหรียญผ่านการใช้ออกมาขายออกมาจำหน่ายเยอะนะครับ ตามมาดูเลย เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นั่นก็คือเหรียญ 50 สตางค์นะครับ ปีพุทธศักราช 2530 เหรียญ50 สตางค์ปีพุทธศักราช 2530 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายๆคนหลายๆท่านอยากได้มาครอบครองรวมทั้งครูโด่งด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยระดับประเทศอีกหนึ่งเหรียญเท่าที่ดูแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับเหรียญที่มีวนไปวนมาอยู่ในมือของนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ผ่านการใช้หรือว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้หรือรวมถึงเหรียญที่เข้าสู่ตลับเกต ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็น เหรียญที่ มีไม่ถึงนะครับผลิตออกมา 1,000 เหรียญ มีที่เห็นกันเนี่ยอยู่ไม่ถึง200เหรียญนะครับก็แสดงว่าอีก800เหรียญเนี่ยก็น่าจะอยู่ในระบบหมุนเวียนเพียงแต่ว่าใครไม่รู้เท่านั้นเองพอคนไม่รู้ก็พลาดโอกาสนะครับก็ลองดูไม่ทำอะไรมากเลยเป็นเหรียญ50 สตางค์ที่เป็นทองเหลืองนะครับและพลิกมาดูด้านหลังถ้าเป็นปี 2530 เริ่มต้น 10,000 บาท ขายใครไม่ได้ติดต่อมานะครับวันนี้เอาสั้นๆไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากได้นะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนมากๆเลยก็กรมอุตุนิยมบอกว่าอากาศจะเย็นลงแต่เที่ยวที่ครูโด่งสัมผัสได้คือไม่เย็นเลย ก็ดูแลตัวเรานะครับอาบน้ำดื่มน้ำบ่อยๆนะครับสำหรับคนที่มีอายุยังไงก็ดื่มน้ำเยอะๆน้ำก็จะช่วยลดอุณหภูมิร่างกายเราได้ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่ง เก็บเหรียญเก็บธนบัตรแบบมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.